สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกทุกคนเลยนะคะ วันนี้สาอยากจะให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ กล้วยไม้ซึ่งสาเลี้ยงในบ้าน ทุกต้นกำลังทยอยออกดอกกันนะคะ ออกดอกกันพร้อมๆกันแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ บางต้นเขาก็ออกดอกมาให้สาได้ชื่นชมมาแล้ว สามถึงสี่ เดือนนะคะ อย่างต้นนี้เห็นไหมคะเหลืออยู่ไม่กี่ดอก แต่ความสวยงามของเขาก็ยังสวยนะคะ เพราะว่าเขาให้ดอกสามาแล้ว สาม สามเดือนกว่าๆแล้วนะคะ ดอกสีขาวนี้ก็เช่นกันนะคะ นี่จะเข้าเดือนที่สามแล้วนะคะ ความสวยงามของเขาก็ยังสวยอลังการอยู่นะคะ ต้นด้านบนก็เหมือนกันนะคะ จะเข้าเดือนที่สามที่สี่แล้วนะคะ ความสวยงามของเขาก็ยังมีอยู่นะคะ นานๆเขาถึงจะบานพร้อมๆกันแบบนี้ให้สาได้ชื่นชมนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ ถึงแม้ว่าเราจะมีเนื้อที่น้อย เนื้อที่จำกัดภายในบ้าน เราก็สามารถที่จะเลี้ยงกล้วยไม้ของเราให้ออกดอกงามแบบนี้ได้จริงๆนะคะ แม้แต่กล้วยไม้ซึ่งสาเลี้ยงในน้ำตอนนี้ก็ทยอยเอ่อมีดอกกันทุกต้นเหมือนกันนะคะ อาจจะยังไม่บานพร้อมกันนะคะ อันนี้บานแล้วนะ แต่บางต้นก็ยังเป็นดอกตูมอยู่นะคะเพื่อนๆนะคะ แต่ทุกต้นมีดอกนะคะ เห็นไหมคะ เป็นดอกตูม ส่วนต้นนี้ดอกเขายังเล็กๆอยู่นะคะ เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวสายจะยกออกมาให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ หน่อเขายังเล็กๆอยู่นะคะ อันนี้ก็คือกล้วยไม้ ซึ่งสาเลี้ยงในบ้านนะคะ อันนี้ ช่อนี้ หนึ่งเดือนกว่าแล้วนะคะ เนี่ยให้ความสวยงามนะคะ กล้วยไม้ เอ่อเขาดีตรงที่ว่าเมื่อเวลาเขามีดอก อันนี้คือกล้วยไม้ในน้ำนะคะ เมื่อเวลาเขามีดอก เขาจะอยู่กับเราได้นานถึง สามถึงสี่ เดือนเลยค่ะ แล้วขึ้นอยู่กับเพื่อนๆคนไหนดูแลนะคะ ให้น้ำให้วิตามินเขาแบบไหนนะคะ ถ้าดูแลเขาดีดอกของเขาก็จะอยู่กับเราได้นานได้ทนจริงๆค่ะเพื่อนๆนะคะ แล้วทุกต้นสามารถที่จะออกดอกให้เราได้ชื่นชมตลอดเลยนะคะ ส่วนมากกล้วยไม้ที่สาเลี้ยงเขาจะออกดอกปีหนึ่ง สองถึงสามครั้งเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าระยะเวลาที่เขาให้ดอกนะคะ ถ้าเขาอยู่กับเรานานอย่างสมมติ สี่ถึงห้า เดือน เขาก็จะพัก การให้ดอกน่าจะประมาณเดือนถึงเดือนครึ่ง แล้วก็จะมีดอกใหม่ให้เราได้ชื่นชมทันทีนะคะ วันนี้สาก็อยากจะให้เพื่อนๆได้ดู ด้วยนะคะ ชั้นวางกล้วยไม้ นะคะ เดี๋ยวสาจะถอยออกมานิดนึงนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูเป็นชั้นซึ่งสาทำเสร็จได้ไม่นานนะคะ จาก จากไม้ซึ่งสาไปเก็บมา เศษไม้ที่คนเขาทิ้งนะคะ สาทำล้อด้วยนะคะ ล้อด้านล่างจะสะดวกในการผลัก ให้เขาอยู่ตรงมุมไหนที่เราต้องการให้กล้วยไม้ของเราได้รับแสง นะคะ ให้เราเอ่ออยากจะหัน ชั้นวางกล้วยไม้ของเราไปมุมไหนเราก็สามารถผลักไปได้ง่ายๆนะคะ จากเศษไม้เหลือใช้นะคะ เราสามารถที่จะเก็บมาทำประโยชน์ได้นะคะ เดี๋ยวสาจะให้เพื่อนๆได้ดูด้านหลัง นะคะ สาทำเป็นชั้นวาง กระถางด้วย แล้วก็ด้านล่างสาก็สามารถที่จะวาง รองเท้าได้ มีประโยชน์ค่ะ สาทำไว้สอง สองอันนะคะ ด้านนู้นนะคะ อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะคะ ด้านโน้นสาก็ทำไว้อีกอันนึงนะคะ อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ด้านนี้สาก็มีกล้วยไม้ อยู่เหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ นะคะ เพื่อนๆจำกล้วยไม้ต้นนี้ได้ไหมคะ ซึ่งคลิปที่แล้วสาเปลี่ยน รากเขา ติดเชื้อรานะคะ สาก็เปลี่ยนเครื่องปลูกใหม่ตอนนี้เห็นไหมคะ ดอกก็ยังมีความสวยงาม แล้วตอนนี้เขามีเริ่มที่จะมีกิ่งเล็กๆ มีดอกใหม่ให้สาได้สามดอกนะคะ นะคะ ใบใหม่ของเขาก็เริ่มงอกละเห็นไหมคะ หลังจากที่เราเปลี่ยนเครื่องปลูกใหม่ อันนี้นะคะ สามต้นนี้นะคะ ที่สาเปลี่ยนเครื่องปลูกใหม่ ส่วนต้นนี้เห็นไหมคะ เขาเริ่มที่จะ มีดอกให้สาได้ชื่นชมแล้วเห็นไหมคะ เนี่ยดอกเขายังเล็กอยู่นะคะ อันนี้คือกล้วยไม้ที่สาเลี้ยงในน้ำก็มีด้วยนะคะ โอเคค่ะ ส่วนด้านบนนี้ นะคะ สังเกตเห็นไหมคะเพื่อนๆ ทุกต้นกำลังออกดอกให้สานะคะ เห็นไหมคะ กำลังทยอยนะคะ อันนี้อีกไม่นาน ก็จะมีดอก ด้านนี้ก็เหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ ถ้ากิ่งเขายังเล็กๆแบบนี้เพื่อนๆอย่าไปทำอะไรเขานะคะ ปล่อยให้เขายาว แล้วก็แข็งแรงมากกว่านี้ เราค่อยไปดัด นะคะ เราค่อยไปดัดกับกิ่งนะคะ ค่อยไปดัดกับ กับไม้ซึ่งเราจะเสียบไว้แบบนี้นะคะ แล้วเราค่อยไปดัด อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้สาตัดไปได้ไม่นานนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ถ้ากล้วยไม้ของเพื่อนๆ ถ้าดอกเขาหมดแล้ว เพื่อนๆก็ตัดนะคะ ตรงตานับจากตาที่หนึ่ง ตาที่สอง และตาที่สามนะคะ เพื่อนๆก็ตัดเหนือขึ้นมานิดนึง เขาก็จะมีดอก นะคะ เขาก็จะมีหน่อใหม่ งอกขึ้นมาตรงนี้นะคะ แล้วก็จะกลายเป็น ช่อใหม่ให้เราได้ชื่นชมภายไม่ไม่นานค่ะ ไม่นานเขาก็จะออกดอกแบบนี้นะคะ ด้านข้างๆนี้เดี๋ยวกิ่งนี้เมื่อไหร่ที่เขาดอกร่วงหมดแล้วสาก็จะทำเช่นกันนะคะ ตอนนี้เขาก็ยังสวยอยู่สาก็จะ ให้เขา ร่วงหมดก่อนนะคะ เห็นไหมคะ นะคะ ถ้าใครถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจวิธีการทำ ชั้นวางกล้วยไม้ เอาไว้คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวสาก็จะ ลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ วิธีการทำนะคะ สำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆก็ดูความสวยงามของกล้วยไม้ ไปก่อนนะคะ เพราะว่า สาอยากให้เพื่อนๆได้ มีความมั่นใจว่าเราสามารถที่จะ เลี้ยงกล้วยไม้ในบ้านได้สวยๆงามๆแบบนี้นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะมีเนื้อที่จำกัดเราทำได้แน่นอนค่ะเพื่อนๆนะคะ เรามาหัดเลี้ยงกล้วยไม้ไปด้วยกันนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้สาก็ขอ จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ แล้วเราค่อยกลับมาเจอกันนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ